ใครตด อ้าวเสียงใครคะ A B C D เหรอคะ เอออะไรเหรอ horse horse เออ ม้ากรอบๆเหรอคะ ดึงขาดเลยนะคะ
ไอ
ไก่เหรอคะโอ้เก่งจังเลย อ่านหนังสือเหรอคะ อ๋ออ่านหนังสือเหรอคะ มีอะไรบ้างลูก ไก่เหรอคะ ค่ะ ไก่จ้าโอ้เออไก่อย่างนั้นเหรอคะ เออ เหรอไก่มันเดินอย่างนั้นเหรอคะ วัวอ่ามีวัวด้วยใช่ไหมคะ อ๋อ ไก่ ค่ะ